สวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหารถ 7 ที่นั่งราคาไม่เกิน 300,000 นะครับ เจ้าคันนี้เลยครับ อยู่ด้านหลังผม Chevrolet Trailblazer ปี 2013 เครื่องยนต์ 2.8 ตัวนี้ LTZ นะ บอกเลยตัวท็อปเลยนะครับเรามาดูกันใกล้ๆดีกว่าครับ ลูกค้าว่าน้องผิวพรรณสวยแค่ไหน คันนี้บอกเลยนะ ราคาแค่ 289,000 บาท ผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ 5,000 กว่าบาทสำหรับรถ 7 ที่นั่งนะอันนี้คือมาแบบสวยๆเลยนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนาะแล้วก็มีไฟด้านล่างเป็นโปรเจคเตอร์นะครับลูกค้าผิวพรรณน้องสวยงามมาก คันนี้บอกก่อนนะ ก่อนที่เข้ามาก็คือเราเก็บสีจากศูนย์ Nissan ให้เรียบร้อย ผิวพรรณน้องสวยงามจริงๆนะครับ ไม่พอนะยังมีแม็กขอบ 18 ให้เรียบร้อยเลยโคมดำนะครับของตัว Vogue ให้เลย ตัวด้านข้างกระจกก็จะเป็นในส่วนของไฟ LED พร้อมบันไดข้างสวยงามเลยนะครับ มีกันศาสตร์ติดให้เรียบร้อย มาดูด้านในดีกว่า ภายในเบาะหนังนะครับ คันนี้เกียร์ออโต้เนาะนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวลายไม้คาดนะครับ ลูกค้าเป็นแนว Luxury เนาะออกแนวสปอร์ต Luxury หน่อย แถว 2 เนาะผมบอกเลยว่านี่ครับ รถเป็นแนว 7 ที่นั่งเนาะมีแอร์ด้านบนนะครับของ Trailblazer นะพับเบาะได้แบบนี้ เวลาเราขึ้นไปเนาะเนี่ยครับ เราขึ้นไปเบาะแถว 6 7 เนาะความสะดวกสบายผมบอกเลยว่าครบครันมากๆ กับราคาไม่เกินแค่ 300,000 เม็ดอาร์ตเป็นยังไงนี่เซลเบนบอกเลยครับว่าเม็ดอาร์ตทุกอย่างเดิมนะครับคันนี้เดิมนะเม็ดอาร์ตเดิมสวยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับว่าอุปกรณ์ให้มาครบหรือเปล่าไปดูกันครับ ตัวด้านหลังกันดีกว่าครับว่าน้องสภาพเดิมแค่ไหนนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวกล้องถอยให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดนะครับลูกค้า ตัว front เดิมคือ Chevrolet นะครับ 2.8 Duramax เนาะดีเซล เครื่องดีเซลนะ 2.8 นะครับ Trailblazer LTZ นี่บอกเลยนะครับ ทุกอย่าง front ทุกอย่างครบนะครับ ดูด้านหลังดีกว่านะครับ ตัวเม็ดอาร์ตนะครับร่องน้ำเดิมนะครับรถสภาพยังใช้งานได้ปกตินะครับทุกอย่างเดิมนะครับลูกค้า ทุกอย่างร่องน้ำเดิมนะครับซ้ายขวาเดิมตัวด้านท้ายนะครับ ทุกอย่างครบหมดเนาะก็มีไฟส่องท้ายให้ 2 ด้านเหมือนเดิมนะครับร่องน้ำเดิมท้ายเดิม พร้อมใช้งานเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวห้องผู้โดยสารดีกว่าครับว่าสวยงามแค่ไหนไปดูกันครับ เรามาดูภายในของตัว Trailblazer นะครับ 2.8 ตัว LTZ คันนี้กันเนาะ ตัวนี้ให้มาเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ L Auto Mode นะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนหน้าจอ Android นะครับให้เรียบร้อยแล้วนะ มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อย บอกเลยเนี่ยครับกล้องถอยให้เรียบร้อยเลยนะครับ ในตัวของเครื่องเล่นนะครับก็เชื่อมบลูทูธนะครับ Android เนาะแล้วก็ Apple CarPlay ให้เรียบร้อยนะครับ FM AM เรียบร้อย แล้วในส่วนของตัวพวงมาลัยพวงมาลัยตัวนี้เป็น LTZ เนาะก็จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงตรงพวงมาลัย แล้วก็ในส่วนของตัว Cruise Control นะครับไมล์คันนี้เนาะปี 2013 ผมบอกเลยว่าก็ 208,000นะครับคันนี้ก็ไมล์เดิมทุกอย่างเดิมนะครับมากับลูกค้าเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารดีกว่าครับว่ากว้างแค่ไหนไปดูกันครับ เรามาดูห้องผู้โดยสารดีกว่าครับ ตัวนี้จะเป็นแถว 2 เนาะของ Trailblazer จะมีทั้งหมด 3 แถวเนาะก็คือมีเบาะแถว 2 แล้วก็เสริมก็คือ 6 7 ที่นั่ง อำนวยความสะดวกสบายก็นี่ครับ ก็จะมีที่วางแก้วนะครับ ที่เท้าแขน แล้วก็มีตัวจับ แล้วก็จะมีตัวแอร์นะยังไม่พอมีตัวแอร์ก็สามารถเร่งแอร์ได้ แล้วก็จะมีแอร์หลัง แล้วก็สามารถเปิดได้นะครับ ตัว Trailblazer นะครับใช้อะไหล่ของ Isuzu เกือบทุกรุ่นเลยนะ ผมบอกเลยนะครับคือทุกอย่างอะไหล่ Isuzu หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นส่วนห้องเครื่องฝาประตูทุกอย่างใช้ Isuzu หมดเลย ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ใช้อะไหล่เทียบได้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวห้องเครื่องดีกว่าครับว่าเขาจัดมาเต็มแค่ไหนไปดูกันครับ มาดูห้องเครื่องดีกว่าครับว่าเดิมไหมคันนี้บอกเลยนะครับว่าลูกค้าเนี่ยเป็นแนวแบบวัยรุ่นหน่อยเนาะก็คือเปลี่ยน ไอดี ไอเสียนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวกรองให้การดูดอากาศและการระบายอากาศได้ดีนะครับสำหรับการเดินทางไกลเนาะไม่ร้อนไม่จุกจิกนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้เซ็ตเรียบร้อยคันนี้ขับปกตินะครับลูกค้าบอกเลยอัตราการเร่งดีกว่าเดิมมาก ทุกอย่างเดิมก็คือเม็ดอาร์ตเดิมเบ้าเดิมนะครับเม็ดน็อตเดิมเนาะอันนี้ฝาเดิมนะครับอันนี้คือการใช้งานเนาะผมบอกเลยว่าการใช้งานแบบนี้นะครับอันนี้เราเรียกว่าแผ่นกันความร้อนนะครับทุกอย่างเดิมอ่ะราคาอีกทีนึงคันนี้นะราคา 289,000 บาทนะครับลูกค้าบอกเลยนะครับคันนี้ปี 2013 จัดได้นะครับลูกค้าแต่ว่าต้องดาวหน่อยเนาะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณแค่ 4,000 กว่าบาท 5,000 กว่าบาทนะครับลูกค้าบอกเลยนะครับแคมเปญเดือนนี้เนาะส่วนลดสูงสุด 50,000 บาทนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ถ้าใครจะมาดูเจ้าคันนี้นะ Chevrolet Trailblazer 2.8 ตัว LTZ ตัวท็อปเลยนะคันนี้นะครับอยู่ที่โชว์รูม The Auto Used Car นะครับติดกับสยาม Nissan จังหวัดอุบลนะหรือจะโทรหาเซลเบนนะครับที่คนรีวิวเนาะคือ 063-941-9049 อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดเป็นกำลังใจให้เซลเบนด้วยนะครับจะได้เอารถดีๆเนาะรถสวยๆแบบนี้นะครับมาให้ลูกค้าได้ดูได้ชมนะครับมาว่าแล้วก็ จัดไป